สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่เปตองอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เราก็จะมาทำหมูทอดกระเทียมพริกไทยกันค่ะ ก็จะเป็นเมนูที่ง่ายๆ แล้วก็ทำแล้วอร่อยมากๆด้วยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเริ่มจากการตั้งน้ำมันให้ร้อนกันก่อนนะคะ โดยที่เราจะใช้เป็นไฟกลางนะคะ แต่ว่าไม่ต้องร้อนมากจนเกินไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำหมูที่เราหมักเอาไว้นะคะ มาลงทอดค่ะ ส่วนวิธีการหมักหมูก็ง่ายๆเลยนะคะ ให้เราหั่นหมูเป็นชิ้นยาวๆนะคะ โดยที่ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กตามชอบทุกคนได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะตำกระเทียมพริกไทยให้ป่นนะคะ แล้วก็นำมาคลุกเคล้ากับหมูชิ้นนะคะ ที่เราได้หั่นเอาไว้แล้วนะคะ ส่วนการปรุงรสนะคะ เราก็จะเติมรสดี 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนผสมนี้นะคะก็จะได้เท่ากับหมู 1 กิโลนะคะ ให้เรานำมาผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็นำไปใส่ในตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ ซึ่งไม่ใช่ช่องฟรีซนะคะ ก็คือไม่ใช่ช่องแช่แข็งค่ะ ให้เราทิ้งเอาไว้สักประมาณ 1 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ หรือไม่ก็ให้เราทิ้งไว้ข้ามคืนได้เลยยิ่งดีนะคะ แล้วก็นำมาทอดได้เลยค่ะ หรือว่าเราจะนำมาทำเป็นหมูแดดเดียวก็ได้นะคะ หรือว่าจะนำไปตากแดดก่อนแล้วก็ค่อยนำมาทอดก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็จะนำมาทอดเลย โดยที่เราไม่ได้นำไปตากแดดนะคะ หมูของเราที่หมักแบบนี้นะคะ ก็จะนุ่มน่าทานมากค่ะ เราก็จะทอดให้กรอบนอกนุ่มในนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆก็อร่อยนะคะ หรือว่าจะทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยเหมือนกันค่ะ คุณพ่อก็จะชอบทานกับข้าวต้มร้อนๆนะคะ ก็จะเข้ากันดีเลยค่ะ ส่วนคุณแม่ก็จะชอบทานกับส้มตำนะคะ แซ่บๆ กินคู่กัน ลองทำดูได้นะคะ อร่อยมากๆนะคะสูตรนี้ พอทอดออกมาก็จะดูน่ากินอย่างนี้เลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ